มื้อนี้มาแคสเกมกันเด้อพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง Free Fire <laughs> หนูก็บ่เคยเล่นหรอก เห็นแต่น้องเพิ่นเล่น เห็นมันสนุกดีก็เลยโหลดมันเล่นลองเบิ่งจ้ะ สักตาเนาะ ก็เล่นบ่ค่อยเป็นดอกจ้า ลองเบิ่งเนาะ มันก็น่าสิม่วนอยู่เดะ เห็นมันยิงกันอยู่ สำหรับผู้ใดชอบเกมต่อสู้หรือมักเกมต่อสู้ มาเล่นได้เด้อจ้า อันนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ปกติหนูก็เล่นแต่เกมไอ้ที่แบบว่าตัวต่อ หรือคุกกี้รันล้าสมัย แต่หนูก็เล่นนะ หนูชอบ เราต้องเลือกด่านที่เราต้องเล่นนะคะ ว่าจะเล่นอันไหน แต่หนูใจร้อน หนูกดเข้าเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ไปเลือกด่านนี้เนาะ อันนี้แล้วกัน ลองเบิ่ง เฮาบ่มีหมู่เนาะ เฮาก็สุ่มเอานี่ล่ะว่าสิเจอผู้ใด แต่หนูเล่นบ่เก่งเด้ ผู้ใดเล่นเก่งก็แบกแหน่เด้อจ้า เราจะรอดหรือเราไม่รอด ก็ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ หนูก็เพิ่งเล่นได้ 2-3 มื้อแล้วล่ะ ลองเบิ่ง อันนี้เพิ่นบอกว่าซื้ออาวุธ มีเงินอยู่ 500 เด้อจ้ะ อยู่ตรงนี้ เฮาก็ซื้ออันนี้ล่ะ อันนี้ 400 ก็ลองเบิ่ง แต่ว่าอาวุธมีหลายให้เลือก แต่ตังค์เราไม่พอ เราต้องซื้อเอาเท่าที่ตังค์พอนะครับ แต่ว่าจะเอาอันไหนอะ ตังค์พอเราก็ซื้อ เดี๋ยวนะ แล้วเพื่อนเราลงข้างล่าง เอาสรุปว่าหนูเนี่ยจะตายคนแรกหรือว่าจะได้ช่วยเพื่อน แต่ที่แน่ๆ หนูว่าหนูจะตายคนแรกแน่ๆ แล้วผู้ร้ายอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวเด้อ อยู่ข้างล่างไหมพี่น้อง อ้าว เพื่อนโดนยิงซะแล้ว ไหน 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 พี่มันอยู่ฝั่งโน้นวะ เอาไปทำแม่ โทรศัพท์บ่ได้ดังใจเลย โอ้ย หนูจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเล่นวะเฮ้ย อ้าว ตกตึกแล้วครับท่าน นี่ไง โดนยิงซะแล้ว ลงมาก็ มันอยู่ข้างล่าง <laughs> ว่าแล้วต้องตายก่อนเพื่อน <laughs> ตายก่อนหมู่อีหลีเด้อ มันเหลือคนหนึ่ง เอา พ่อใหญ่นี่เพิ่นคืออยู่นี่เนาะ ลงมาเถอะแม่ ลงมา ขึ้นไปอยู่หยังหั่น ลงมาข้างล่าง ฝากล้างแค้นหน่อย อ้าว <laughs> ยังบ่ได้ล้างแค้นเลย อ้าย ตายก่อนซะแล้วอะ รอบสอง ซื้ออาวุธเพิ่นว่า ตอนนี้มีเงินอยู่ 1,200 หนูจะซื้ออาวุธอันละ 1,100 บาท เอาเนาะ เห็นหมู่แบกปืน เฮาก็แบกเบิ่งแหน่ แต่ว่ามันคือสิหนักอะเนาะ
อีโคตรแม่งเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวกูจะตบกะโหลกให้หมุนหมด
เดี๋ยวนะ คือไม่เข้าใจเนาะ เวลาเล่นเกมก็อย่าใช้อารมณ์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้สุ่มมาอาจจะเจอเด็กที่แบบว่าพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่างเขาเราก็เล่นของเรา จะโดนยิงก่อนหรือว่าจะโดนยิงทีหลัง แล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน ไปตั้งไอวอลอ้าว นี่แหละของการคนเล่นไม่เป็น <laughs> เล่นไม่เป็นก็ตายก่อนเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไม่มาช่วยเลย รู้สึกว่าทีมของเรามันไม่ค่อยสามัคคีกันเลยเนาะ เอาเป็นว่าเราต้องหาเพื่อนที่แบบว่าสามัคคีเวลาเราตายก็ช่วยได้ เพื่อนไม่ต้องมาช่วยไปเลย เดี๋ยวโดนยิง ขอบคุณครับ ที่ช่วย ปั๊มยาก่อนแล้วกัน อันนี้เขาเรียกปั๊มยา ไปจ้ะ ลุย เราต้องจัดการมัน อย่าให้เสียชื่อเพื่อน เห็นไหมชนะเอ้ยยะ เฮ้ย รอบแรกเลยนะ <laughs> มันมีอยู่1,700เราเอา1,100นี่แล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน เราซื้อมาทำไมสองกระบอกแล้วเนี่ย โอ้ย ลืมเบิ่งว่าเจ้าของบ่ได้ตายแม่ ก็เลยซื้อแต่เกมอันปืนอันเก่ามาบ่ได้ปืนอันใหม่เนาะ น่าสิเอาลูกซองมา หนูก็บ่ได้เอาลูกซองมาเลย ไป สตาร์ทเพื่อน standby โทรศัพท์มันก็อาจสิแจ้งเตือนหน่อยๆเนาะจ้า ผู้ใดมักเกมต่อสู้ก็มาลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าเล่นเกมก็อย่าใจร้อนเด้อจ้า ค่อยเล่นเนาะ ใจร้อนก็บ่ดี เดี๋ยวโทรศัพท์มันสิพังอะ เล่นไปเดี๋ยวบ่ชนะก็โมโหว่าซั่น โอ้ย ไปลองเบิ่ง เอามาแท้แม่ แล้วเพื่อน เฮาคือออกมาจากหมู่แล้วบัดนี้ แต่ว่า เจอมันแล้ว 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 นี่ ตายหนึ่ง เหลืออีกคนหนึ่ง มันยืนให้เรายิงเลย มันอยู่ข้างบนนู่นคนหนึ่ง ไปจ้าอยู่สองคนนะอ้าย มานี่ มานี่ โทรศัพท์มันคือไปจังซั่นเนี่ยเดี๋ยวเราสิโดนลุมแม่ เรียบร้อยหนึ่ง เหลืออีกคนหนึ่ง อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนด้วยพี่น้อง เราจะสอยมันได้ มันยังไม่ตายตอนนี้เราต้องสอยให้มันตายเรียบร้อย อีกคนหนึ่งอยู่ข้างบน เราต้องหลบก่อน เจอหัวมันแล้ว อ๋อเฮ้ย เพื่อนๆอยู่ข้างบน ว้ายตายแล้วอ่ะ ตายแล้ว <laughs> เหลือเบอร์หนึ่ง เรียบร้อยชนะ จ้ะ รู้สึกว่าทีมนี้จะเก่ง <laughs> นี่ยอตัวเองก็เป็นเนาะ ก็เล่นไปเล่นมากันเลยรู้สึกสีมาเร็วดื้อ มาเล่นลองเบิ่งก็เห็นน้องมันเล่นเนาะ เห็นม่วนดีได้ล่ะก็เลย ลองมาเล่นเบิ่งจ้ะ ปกติหนูก็บ่เล่นเกมเนาะ แต่ว่าเห็นน้องมันเล่นแล้วก็ <laughs> อยากเล่นเบิ่ง เลยลองมาโหลดมาเล่นนะจ้ะ ไปพี่น้องตามมาจ้ะ เฮาสิตายก่อนคนแรกหรือว่าเอามาเร็วมาเร็วมาเร็วเจอมันแล้วเจอมันแล้วหลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวเขาสิตายก่อนหลบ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 นี่มานี่นี่มานี่ ผู้ใดเล่นเก่งๆก็สอนให้เด้อจ้าเอาเจอมันอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าว่าซั่น นั่นไงนั่นไง นั่นไงเราก็หลบตรงนี้ เราต้องเป็นเป้าให้เพื่อนยิงมัน สั่นแหละ
อืม ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อย
เหรอ
จ๋า
ครับ
ดียัง
ดีแล้ว โอ้ยไม่ดับแฮะ
ไม่ดับแล้วโอเค
โอ้ย
ฉีดถังที่เราเกี่ยวสเปรย์ฉีดไอ้น้ำยาตัวแหลกฉีดหัวฉีดหัวฉีดไปหน่อย
ก็ ชนะ
ไป4 โมงกว่ามันบอก 4:30
แป๊บนึงดิจบเกมก่อนรอแป๊บ
เฮ้ยเสีย
ลูกค้านัดกี่โมงอ่ะรอแป๊บนึง เล่นเจ็บครบเอ้ยจบเกมนี้ก่อน แป๊บเดียวแค่เอ้ยชนะแล้วรอแป๊บนึง ให้ อีกสองตา รอบตัดสิน มาเด้อมาเด้อ ครับ แป๊บนึงเด้ หนูเล่นก่อนซื้อปืนนี้เด้อพี่น้องมา
เอาตัวแหลกล้างหัวฉีดแม่งหายเลยว่ะ
หายเหรอ
เอาเราฉีดเอง ช่างไม่ทำเราฉีดเอง
อือฮึ
ก็ล้าง40 บาทฉีดหายเลย
เอาแล้วเราทิ้งปืนนั้นทำไมอ่ะ ตายก่อนคนแรกนะเนี่ย อ้ายเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้สองคน ยิงมัน เอาหัว เอาหัว เดี๋ยวมันมาช่วยกัน นี่ ไปดิ ไปไปไปเพื่อน เหลือคนหนึ่ง โอเค เดี๋ยว จะรอบตัดสินแล้ว อ้าว โดนยิงซะแล้ว ฟื้นชีวิตก่อน เนี่ย มาเลยมาเลย มันไม่มีปืนซุ่มยิงไกลอ่ะ นี่เอาจากคนนี้ก็ได้ เอานี่เลย ไป เพื่อนมา มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นอยู่ มันอยู่ไหน อ้าว ตายรอบสองครับท่าน เล่นไปเล่นมาก็สนุกนะ เพื่อนเพื่อน มันอยู่ มันอยู่ มันอยู่บนนั้น ฝากแก้แค้นด้วยดิ ชนะแล้ว number one ไปเลยเด้อจ้า ผู้ใดมักเล่นก็ลองเข้ามาเล่นดูเด้อจ้า สนุกดีค่ะ ไปเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากเล่นก็ได้ ลองเข้ามาเล่นลองเบิ่งเด้อจ้า เดี๋ยวเราได้สามคนละ ถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs> ไปกันเด้อ เดี๋ยวมาแคปลงใหม่นะจ๊ะ ครับ ไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ รอแป๊บนึง ครับ เร็ว